สวัสดีค่ะ มา มาเด้อพี่น้อง โอ้ยเราเมื่อไหร่จะมีกับเขา ทำไมเราโสดอย่างนี้ มา มา มีแม่คนโสดก็หายความจนก็หาย วนไปค่ะ เองแหละเงินทองเยอะแยะ ยอดนักไม่ลอย สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ เบิกบานกันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า อ่อนแอก็พ้าไปมันต้องเฉิดมันต้องใช้ ไม่นานคนโสดก็หายหาย ไปค่ะ ต้องเชิดมันต้องใช้ ไม่นานความจนก็หายหาย สวยวนไปค่ะ
ออเดอร์มารัวๆ
จะไปที่ไหน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
จะไปที่ไหน
Yes โอเค <laughs> มันมากเหงื่อแตกซก <laughs> ใครสวัสดีค่ะ เพลงจบแล้วนะคะ ขอบคุณมิวสิกค่ะ
วันหนึ่งคุณต้องผ่านแบคทีเรียนับล้านล้างมือบ่อยๆ
โอเค สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านนะจะมาเจอครูเพอร์รี่อีกแล้วนะจ๊ะกับมหากาพย์ God Power โอเค สวัสดีมหาเศรษฐีหลายหลายร้อยล้านคนเลยนะจ๊ะ โอเค วันนี้นะ เราก็มาต่อกันเลยนะจ๊ะ กับครูเพอร์รี่นะจ๊ะ มหากาพย์ God Power ใกล้จะจบเข้าเข้าไปทุกวันแล้วนะจ๊ะ ใกล้ที่จะถึงเนื้อหาที่โคตรสำคัญเข้าไปทุกวัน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 คือเนื้อหาที่สำคัญมากๆอยู่แล้วนะคะ ทุกวันมันคือเนื้อหาที่สำคัญโคตรๆอยู่แล้วนะ ถ้าใครคนไหนที่แบบว่าตั้งใจนะคะ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ อนุญาตให้ตัวเองนั้นได้ศึกษาหาความรู้ อนุญาตให้ตัวเองนั้น ครูเพอร์รี่ร้อนจังเลย เดี๋ยวขออนุญาตย้ายก่อนนะคะ ย้ายอีกแล้วนะคะ มันร้อนอะตรงเนี้ย ย้ายอีกสักครู่นะคะ <laughs> ย้ายมาหาพัดลมก่อน ร้อน โอเค เต้นเสร็จแล้วก็ร้อน โอเค เดี๋ยวกลัวกลัวจะไม่ได้ยินนะคะ เสียงพัดลมมันดังมากๆเลยครูขออนุญาตใส่หูฟังก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะจ๊ะ กลัวจะไม่ได้ยิน โอเคครูพลีนี่ลีลานิดนึงนะคะครูพลีจะลีลานิดนึง โอเค เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะกับมหากาพย์ God Power วันที่ สี่สิบแปด แล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะกับมหากาพย์ God Power ของแม่ครูสิตาเนาะครูเพรียวมาแบ่งปันนะคะวันนี้ถึงวันที่ สี่สิบแปด แล้ววันนี้ในหัวข้อนะคะ ในหัวข้อที่ว่านะคะ เพราะความมั่นใจนำพามาซึ่งความสำเร็จความมั่งคั่งนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะเพราะความมั่นใจนำมาซึ่งความมั่งคั่งของเราเนาะหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยเราเนาะส่วนใหญ่อะคนไทยเราอะจะติดความที่ไม่มั่นใจนะคะติดความที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนาะหลายๆคนคือด้วยสังคมไทยเราแล้วด้วยวัฒนธรรมไทยของเราด้วยแล้วเนาะคือเราจะเป็นคนที่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนจะเป็นคนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบว่าคือแบบว่าเออ เป็นคนที่เหมือนแบบว่าถูกเหมือนแบบไม่เหมือนก็เหมือนนะมันเหมือนแบบว่าเราถูกกดศักยภาพของเราเนาะโดยที่เรานั้นไม่กล้าที่จะเผยศักยภาพตัวตนที่แท้จริงของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเนาะ ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ก็จะสอนเราว่าอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะลูกนู่นนั่นนี่เนาะอันบางทีอันนั้นมันอาจจะเป็น บางทีส่วนนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ สิ่งที่กดมากดศักยภาพของเรามันทำให้ตัวเรานั้นไม่กล้าที่จะ แสดงศักยภาพของตัวเราที่แท้จริงออกมาทำให้เรานั้นแบบว่า เอ่อ ควบคุมตัวเองให้อยู่ในแบบว่าไม่ให้เก่งเกินไปนะ นะคะคือคำคำนี้เนาะที่แบบว่า อย่าอย่าเก่งเกินไปหรือหรืออะไรนะสำนวนอะไรนะครูเพลลี่จำไม่ได้ อะไรนะอย่าอวดเก่งเกินไปอย่าดีอย่าอวดเก่งเกินไปจะเป็นภัยหรืออะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละนะคะนั่นแหละคำคำนี้แม่ครูสิตาเขาบอกเลยว่าคำคำนี้มันควรที่จะออกไปจาก พจนานุกรมของคนไทยได้แล้วเนาะเพราะอะไรเพราะมันทำให้ตัวเรานั้นเราไม่กล้าที่จะเผยศักยภาพที่แท้จริงของตัวเราออกมานั่นเองนะคะทุกคนจ๋าโอเคนะคะซึ่งเนาะวันนี้หัวข้อวันนี้มันจะเหมาะมากๆเหมาะมากๆเลยกับคนที่แบบว่าเป็นคนขี้อายและเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมั่นใจในตัวเองเนาะไม่ค่อยมั่นใจในใน ศักยภาพของตัวเราจะแต่งตัวแบบไหนก็ไม่มั่นใจจะแต่งตัวแบบไหนก็กลัวคนว่ากลัวคนนินทากลัวโน่นกลัวนั่นกลัวนี่ก็เลยไม่เป็นอันที่จะทำอะไรทั้งนั้นเลยเนาะไม่เป็นอันที่จะทำอะไรใดๆแต่ว่า ออเดอร์มารัวรัว พี่บุญกินยัง เออน่ากิน นะคะทุกคนจ๋าเนาะครูพอดีเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยนะอันนี้คือเริ่มเลยเนาะ เริ่มเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนแหละอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่มันติดคำเนี้ยติดไอ้คำตรงที่ว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองไม่มีความครูพอดีอยู่ใต้พัดลมมากๆเลยนะเพราะว่ามันร้อนนะคะ ชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดนะจ๊ะทุกคนจ๋า ภาพชัดเสียงชัดนะคะ โอเค ครูเริ่มเลยนะจ๊ะนะ หลายๆคนคนไทยส่วนใหญ่เราอ่ะเราจะติดคำว่าที่ไม่มั่นใจไม่กล้าและและเรื่องของเรื่องที่ไม่มั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแคร์คำคนเยอะเกินไปแคร์คำคนเยอะเกินไปแคร์คนอื่นเยอะเกินไปทุกคนจ๋าเนาะ ครูพอลี่เองเป็นคนหนึ่งเลยนะที่แบบว่า คือเราอ่ะเราด้วยความที่เราเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเนาะมันเลยทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราเป็นคนอ่ะครูจะเป็นคนที่เมื่อก่อนนะคะครูจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะง้อใครเท่าไหร่ เพราะถือว่าเขาไม่ได้มารับเลี้ยงเรานี่เขาไม่ได้มาเลี้ยงดูเราเนี่ยเขาไม่ได้มาเลี้ยงดูครอบครัวฉันนี่เขาไม่ได้มาให้เงินฉันใช้นี่นะคะและด้วยความที่ว่าครูเองเป็นคนที่หาเงินหาเลี้ยงดูครอบครัวเนาะแล้วมันเลยทำให้ตรงเนี้ยมันมันทำให้มันเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองเราอยากจะแต่งอะไรเราก็แต่งไปค่ะอยากจะทำอะไรอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรที่มันไม่ มันไม่ทำให้เดือดร้อนใครอ่ะคุณก็ทำไปเหอะถูกต้องไหมคะอันนี้คือมันคือความคิดส่วนตัวของครูเพอรี่นะจ๊ะและส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความคิดของคนสำเร็จด้วยเพราะคนสำเร็จนะคะเขาไม่ได้มานั่งแคร์หรอกว่าคนไหนจะว่าอะไรยังไงเขาเขามีนะคะอันดับที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเลยนะจ๊ะสิ่งที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองเนาะสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นมีความมั่นใจและสำเร็จในชีวิตนะจ๊ะ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยนะจ๊ะเริ่มเลยนะคะ หลายๆคนอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ยังคงทำสิ่งเดิมๆยังคงทำงานที่เดิมแต่หวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและไม่ได้มั่นใจและไม่กล้าที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงทำสิ่งอื่นๆเนาะไม่มั่นใจนั่นแหละก็คือว่ามีความไม่มั่นใจนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คนสำเร็จเขาจะบอกว่าเนาะ คุณหวังผลใหญ่อะคุณหวังที่จะได้เงินเยอะๆคุณหวังที่จะได้มีประสบความสำเร็จในสิ่งที่มันดีขึ้นในสิ่งที่มัน มีผลลัพธ์ใหม่ๆแต่คุณยังคงทำสิ่งเดิมๆคุณไม่กล้าที่จะ ย้ายตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆคุณก็นะคะผลลัพธ์แต่หวังผลลัพธ์ใหม่ๆผลลัพธ์ใหญ่ๆมันก็ the impossible นะคะทุกคนจ๋ามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ <laughs> นะโอเคนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจนะคะทุกคนจ๋าอันดับที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเนาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความมั่นใจนั้นนะคะ แน่นอนที่สุดครูเพอรี่ได้กล่าวไปแล้วได้พูดไปแล้วนะคะสิ่งที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากๆเลยก็คือตัวคุณนั้นมีเป้าหมายที่มันโคตรยิ่งใหญ่เลย เป้าหมายนี้มันไม่สั่นคลอนมีเป้าหมายที่แบบว่าเป็นเสาหลักปักที่แบบว่า คือปักความมั่นใจปักความ ปักความยึดมั่นถือมั่นว่าเป้าหมายนี้แหละกูจะเอานะคะ เมื่อนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายที่มันโคตรใหญ่กว่าตัวคุณอะ เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเป้าหมายกระจิกกระจอกกระแจกเป้าหมายที่แบบว่าเออยังไงก็ได้ เป้าหมายที่แบบว่าเออได้หรือไม่ได้ก็ช่าง มันก็เลยมันก็เลยชีวิตมันก็เลยแบบว่ายังเป็นอะไรก็ช่างเหมือนกันเนาะ ชีวิตชีวิตแบบว่าดำเนินไปแบบว่าเออยังไงก็ช่างแล้วแต่ฟ้าฟ้าดินแล้วแต่ลมฝนฟ้าอากาศนะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นชีวิตที่แบบว่าเอออะไรก็ได้เนาะมันเลยกลายเป็นชีวิตที่อะไรก็ได้เพราะอะไรเพราะมันยึดติดตรงคำว่าไม่มั่นใจเนาะดังนั้นวันนี้นะคะทุกคนค่ะทุกคนคนเราทุกคนเนาะมีความเก่งที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ วันนี้ยิ่งถ้าเราแบ่งปันเนาะยิ่งถ้าเราออกมาแบ่งปันคนเราทุกคนมีความเก่งและมีศักยภาพในตัวของเราเองเยอะแยะมากมายอยู่แล้วซึ่งมันแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วยุคนี้นะคะทุกคนจ๋ายุคนี้ปัจจุบันนี้เนาะคือการที่คุณนั้นให้ความรู้กับผู้คนมันยิ่งจะทำให้คุณมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นและมันจะทำให้สิ่งที่คุณมีอยู่มันจะทำให้ ประสิทธิภาพศักยภาพความรู้ของคุณที่มันมีอยู่ มันจะยิ่งงอกเงยเพิ่มพูนเพราะอะไรมันก็เหมือนมีดนะคะทุกคนมีดอะมีดถ้าเราไม่ได้ใช้งานถูกต้องไหม มันไม่ได้ว่ามันจะคมขึ้นนะ มันจะเป็นขี้สนิมด้วยซ้ำนะคะครูพอลลี่จะเป็นคนที่พูดตรงๆนะจ๊ะแต่ว่าผลลัพธ์ชัดเจนเป็นคนง่ายๆสบายๆอธิบายแบบบ้านๆนะคะแต่ว่าผลลัพธ์อภินิหารนะจ๊ะถ้าใครคนไหนที่คลื่นตรงกันนะคุณสามารถที่จะมาฟังมาตามได้เลยนะคะครูพอลลี่บอกได้เลยว่าใครที่มาเจอเนาะและจะเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆเพราะครูจะพูดไทยเป็นไทยได้ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ เพราะเป็นภาษาที่บ้านๆเพราะครูไม่ได้เรียนจบสูงอะไรนะจ๊ะแต่ อธิบายได้ชัดเจนและเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคุณและสร้างปาฏิหาริย์มหัศจรรย์มีผลลัพธ์โดดเด่นชัดเจนไปเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะถ้าใครคนไหนที่คุณชอบที่จะแบบว่าภาษาบ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารเสกได้สั่งได้คุณก็มาตามฟังได้เลยนะจ๊ะไม่ห่วงนะคะสามารถที่กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะเพราะห่วงเท่ากับไล่ให้เท่ากับรวยนั่นเองเนาะ ความรู้ของเราก็เช็คเช่นเดียวกันถ้าเราไม่รับไม่รับคมความรู้ในสมองเราอะมันก็เหมือนมีดที่มันไม่ได้ใช้งานมันก็จะเป็นขี้สนิมต่อไปมันก็จะเป็นขี้สนิมเมื่อไหร่ที่คุณได้รับเมื่อไหร่ที่คุณได้ได้ใช้งานมันมันก็จะยิ่งคม มันจะยิ่งคมมันจะยิ่งใช้งานได้ดีนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นก็คือเนาะข้อที่หนึ่งก็คือเนาะ ให้คุณนั้นมีเป้าหมายที่มันชัดเจนไปเลยคุณรู้ไปเลยว่าเนี่ยแหละฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันโคตรยิ่งใหญ่ขนาดไหนฉันทำอะไรฉันทำเพื่อครอบครัวของฉันฉันทำเพื่ออนาคตที่สดใสของฉันฉันไม่ได้มาทำเพราะว่าถูกบังคับมาฉันไม่ได้มาทำเพราะว่าฉันเห็นแก่เงินฉันเห็นแก่ผลลัพธ์โอเคแน่นอนแหละสิ่งที่คุณจะมาทำในออนไลน์อันดับแรกที่ทุกคนมองเห็นอันดับแรกเลยที่ทุกคนตัดสินใจมาทำก็เพราะผลลัพธ์ของมันนั่นแหละใช่ไหมแต่วันนี้ถ้าคุณยังมัวอายถ้าคุณยังมัวไม่มั่นใจ คุณก็จะยังอยู่ที่เดิมจ้ะทุกคนค่ะนั่นมันจะเสียโอกาสมากๆถ้าอันนั้นคือมันจะเสียโอกาสมากๆแล้วต่อไปถ้าคุณแก่ไปคุณนั่งมองเพื่อนหรือว่าคุณนั่งมองคนอื่นเขาสำเร็จไปถึงไหนถึงไหนแล้วอย่างเงี้ย คุณจะมานั่งพูดว่ารู้เงี้ยตอนนั้นเขาชวนกูทำกูก็ทำก็ดีแล้ว ถูกต้องไหมคะ รู้เงี้ยถ้าเขามีคนมาชวนปุ๊บเนี่ยกูทำตอนนั้นกูรวยไปแล้วเดี๋ยวคุณจะมานั่งเสียดายไม่ได้นะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้ทุกวันนี้นะคะ คนเราเนาะมันเรียนรู้แล้วมันฝึกฝนกันได้อยู่แล้วมันเรียนรู้ได้มันฝึกฝนได้ไม่อย่างนั้นน่ะเขาเขาจะมีสิ่งต่างๆที่มันเป็นรถเป็นลาเป็นเครื่องบินเป็นไฟฟ้าเป็นอินเทอร์เน็ตเขาจะทำมาได้ยังไงคนน่ะบุคคลน่ะมนุษย์น่ะมันโคตรเก่งอยู่แล้วค่ะมนุษย์โคตรมีศักยภาพอยู่แล้วมนุษย์มีความมั่นใจและเฉลียวฉลาดมากกว่าสิ่งอื่นใดอยู่แล้วดังนั้นคือ การขายออนไลน์มันก็ไม่ได้ยากในเมื่อมีคนทำได้เราก็มองดูคนสำเร็จเขาแล้วเราก็ทำตามเขา และเนาะมาถึงข้อที่สองนะจ๊ะทุกคนค่ะ ข้อที่สองคือ คุณต้องมีความสตรองในหัวใจของคุณอะอย่างข้อแรกเลยแหละมันจะต่อจากข้อแรกเลยเมื่อในเมื่อคุณปักปักไปแล้วอ่ะคุณปักความมั่นคงในอนาคตของคุณแล้วว่าฉันทำเพื่อครอบครัวของฉันฉันทำเพื่อลูกฉันฉันทำเพื่อเพื่อลูกหลานเหลนโหลนจะทำเพื่อพ่อแม่ของฉันอะทุกวันนี้ที่ฉันมายืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ที่ฉันมาแบ่งปันความรู้ทุกวันนี้ที่ฉันยอมเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องก็เพราะว่าฉันทำเพื่อครอบครัวของฉัน จงทำให้ตัวเองนั้น เป็นคนที่เหมือนมีเกาะแก้วคุ้มครองตัวเองนะจ๊ะทุกคนค่ะมีเกาะแก้วกำแพงเจ็ดชั้นเป็นไงล่ะไม่มีใครสามารถที่จะมา กระเทาะอะไรของเราได้ไม่มีใครสามารถที่จะมาพังทลายกำแพงที่เราก่อขึ้นได้ไม่มีใครมาสามารถที่จะมาทำให้เป้าหมายของเรามันลดละไปหรือว่าเป้าหมายของเรามันไม่มันไม่มีการขยับขยายต่อเนาะนั่นแหละเมื่อคุณทำตัวเองเป็นเกราะแก้วคุ้มครองตัวเองเมื่อนั้นน่ะเป้าหมายของคุณคุณจะคว้ามันได้แบบง่ายๆสบายๆดังนั้นจงมั่นใจนะจ๊ะทุกคนขานะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมาก็คือลงมือทำไปเลยค่ะโดยไม่ต้องรอความพร้อม เพราะยุคนี้คุณลงมือทำเร็วเมื่อไหร่คุณตัดสินใจเร็วเมื่อไหร่คุณก็รวยเร็วเมื่อนั้นยิ่งถ้าคุณมาทำกับ TSW ด้วยแล้วคุณยิ่งรวยแบบติดปีกติดจรวดเพราะแม่ครูสิตาเข้ามาจากคนจนเข้ามาจากคนรากหญ้าเนาะแต่เขาแบบว่ามีผลลัพธ์ที่ชัดเจนอภินิหารสปืดสปาร์ตสุดๆเลยเนาะห้าเดือนนะคะเขาสามารถที่จะ เสกเงิน ร้อยล้านได้แล้วอะนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคือผลลัพธ์อภินิหารที่สุดในโลกแล้วค่ะผลลัพธ์แบบเร็วที่สุดในโลกแล้วสำหรับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ เนาะนั่นก็คือข้อที่สามก็คือคุณจะต้องนะคะ ลงมือทำไปเลยไม่ต้องมารอมาอิดออดว่าฉันยังไม่สวยฉันยังไม่รวยฉันยังไม่เก่งฉันยังพูดไม่เก่งฉันยังไม่กล้าออกมาหรอก ทุกคนจ๋าการกดไลค์กดกล้องกดเปิดกล้องคาเมล่าเนี่ยไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใครออกมาแล้วแบบว่า กดเป็นทันทีเลยก็ไม่ใช่อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้มันฝึกฝนได้แค่กดกล้องมันก็ไม่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวมันก็กล้องมันก็ไม่กัดเราเหมือนกันนะคะ และแน่นอนที่สุดว่าถ้าเรายังไม่กล้าเรามีพี่เลี้ยงเลี้ยงเรามีพี่เลี้ยงเรามีคนสำเร็จที่คอยเทรนเราอยู่แล้วเนาะดังนั้นคือมันจะง่ายมากๆเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีความมั่นใจและปักลงไปนั่นแหละว่าเป้าหมายของคุณมันโคตรยิ่งใหญ่ขนาดไหนเป้าหมายฉันทำเพื่อครอบครัวของฉันเป้าหมายในอนาคตอันข้างหน้านี้ฉันจะเกษียณอายุตัวเองได้แบบเร็วที่สุดเลยฉันจะได้ไปท่องเที่ยวรอบโลกฉันจะได้อยู่กับ คนที่แบบว่าเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีแต่คนคิดบวกมีแต่คนที่แบบว่าเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันมีแต่ลมใต้ปีกเนาะบอกได้เลยว่าใครที่ได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดนะจ๊ะทุกคนกฎแรงดึงดูดเนาะมันก็คือกฎจักรวาลกฎของการคิดบวกเนาะดังนั้นคือสิ่งที่มันจะมีความสุขอันดับแรกๆเลยคุณจะมีแต่คนคิดบวกที่คิดให้แต่การชื่นชมยกย่องชื่นชมกันเองเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปนินทาคนอื่นมันก็เหมือนกับนินทาเรานินทาตัวเราเรากดศักยภาพเรากดเรากดตัวเองให้ต่ำลงลงเฉกเช่นเดียวกันแต่เมื่อคุณเปลี่ยนด้านเมื่อคุณกลับด้านกลับมาเป็นชื่นชมยินดีกับผลลัพธ์กับผลงานของคนอื่นกับความสำเร็จของคนอื่นนั่นก็เท่ากับคุณชื่นชมยินดีคนตัวเองเช่นเดียวกันดังนั้นคือความสำเร็จมันจะมาง่ายมากเมื่อเรานั้นอนุญาตให้ตัวเองเนาะกล้าและมั่นใจออกมาหน้ากล้องกล้าและมั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆที่คุณอยากจะทำในชีวิตนี้ที่คุณคิดว่าอะไรที่มันรวยได้ ทำงาน อยากจะรวยคุณก็จงเลือกงานที่มันรวยได้ด้วยนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคือง่ายๆสบายๆนะคะคนหลายๆคนค่ะมีความรู้ความสามารถที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วและมีความสวยความงามความหล่อ ที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วไม่มีใครที่แบบว่า คิดว่าตัวเองนั้นแบบว่าอันดับหนึ่ง number one number one perfect ที่สุดในโลกไม่มีค่ะ คนเรามันจะต้องมีแบบ มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่มันสวยโดดเด่นและมันเก่งโดดเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วดังนั้นคือคนเราทุกคนเก่งทุกคนและสวยทุกคนนะคะดังนั้นคุณจงใส่ความมั่นใจเข้าไปให้เต็มกระเป๋าเลยคิดเสมอว่าฉันทำเพื่อครอบครัวของฉันปักลงไปเลยความมั่นใจความมั่นคงปักเป้าหมายที่มันโคตรยิ่งใหญ่ว่าฉันทำเพื่อฉันนี่แหละที่จะเป็นคนเป็นมหาเศรษฐีอันดับแรกให้กับตระกูลของฉันฉันนี่แหละที่จะพาครอบครัวของฉันไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยฉันจะเป็นตำนานให้กับครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะคุณปักความมั่นใจไปเลยนะคะทุกคนจ๋า โอเคนะคะครูพอลี่พูดแบบไม่หายใจเลยเนาะ <laughs> เมื่อก่อนครูก็ไม่ได้พูดเก่งขนาดนี้ค่ะแต่ด้วยความที่เราเรียนเยอะแยะมากมายเราเลยมี คำศัพท์ในสมองเยอะนะเราเลยมีคำศัพท์ในสมองเยอะเลยทำให้เรานั้นออกมาแบ่งปันทุกคนได้แบบว่ามั่นใจสุดๆเนาะและเราเรียนรู้จากคนสำเร็จยังไงยังไงเราก็สำเร็จอยู่แล้วนะคะซึ่งครูพอลี่โคตรแบบว่าเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่ใน TSW นะคะ ออกมาแบ่งปันยิ่งออกมาแบ่งปันมันยิ่งสำเร็จนะคะทุกคนค่ะและไม่ว่าสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนาะ คุณเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนเมื่อคุณนั้นมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจนะคะ โอเคนะคะสรุปง่ายๆนะคะทุกคนจ๋าออกมามีความมั่นใจไม่มีใครที่ perfect และไม่มีใครที่แบบว่าเก่งมาตั้งแต่เกิดทุกคนเรียนรู้และพัฒนาฝึกฝนได้ เพียงแต่เราต้องมีความมั่นใจและอยู่ในการคิดบวกๆและก็ มองเห็นแต่สิ่งบวกๆและก็ฝึกที่จะชื่นชมยินดีกับคนอื่นให้เป็น ฝึกเสพแต่เรื่องราวที่มันดีๆเพราะอนาคตของเรามันก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันเราจะเป็นเหมือนอนาคตรุ่นพี่ของเราเราจะเป็นเหมือนคนที่เราเสพอยู่เราจะเป็นเหมือนหนังที่เราตามอยู่เราจะเป็นเหมือนคนที่เราติดตามและเสพเขาอยู่ซึ่งครูเพอรี่มั่นใจอย่างแน่นอนว่าครูเพอรี่ก็สำเร็จง่ายๆสบายๆตอนนี้ก็สำเร็จไปไป เกินครึ่งแล้วอะเอาง่ายๆเนาะคือเกินครึ่งแล้วอะลูกทีมลูกทัพลูกทีมครูเพอรี่ก็มาเยอะแยะมากมายแล้วเนาะดังนั้นคือแน่นอนว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ซึ่งมาจากคนที่ไม่ได้เรียนจบสูงอะไรสำเร็จได้และกล้าที่จะออกมาหน้ากล้องคุณเองก็ทำได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะทุกคนค่ะดังนั้นคือไปต่อทะยานฟ้าคิดบวกมีความสุขคิดให้น้อยสนุกให้มากสนุกสนานร่าเริงเบิกบานเข้าไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์นั้นๆคือมาเพื่อให้คุณไปต่อสถานการณ์นั้นๆมาเพื่อให้คุณสำเร็จไปต่อบวกขาทะยานฟ้าไปด้วยกันกับมหากาพย์ God Power นะจ๊ะทุกคนค่ะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ